สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเบิง สามบกม่วงพี่น้อง พุดลุมสามบกม่วงครับ เดี๋ยวไปเบิงที่เราแผนกเลยครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปเบิงแผนกอ่าย้ายขี่ไก่ครับ พาไปเบิงพี่น้อง แผนกย้ายขี่ไก่ครับผมฟังเพลงไว้นำสบายฮะสวัสดีครับผม
ครับผม ขี่ไก่สวัสดีครับผมยายขี่ไก่ครับ
โอ้
ปลูกม่วงสามสามม่วงครับสามม่วง
สามม่วงสาธิตสาธิตสาธิต
ครับ
โอ้ชิวๆเลยตัวนี้
เดี๋ยวเราวิธีปลูกม่วงเฉลียวครับผม
รายงานสดจากอิสราเอลครับผม ที ไอ ซี รุ่นสิบแปดอุ้ย
รุ่นสิบแปดครับรุ่นสิบแปด
รุ่น รุ่นสิบเอ็ดป่ะ
รุ่นสิบเอ็ดรุ่นสิบเอ็ดครับผม
รุ่นสิบเอ็ดครับผมรายงานตัวครับเบาขอนแก่นครับผม
สิบเอ็ดครับ ในงานตัว บ่าวขอนแก่นครับ <coughs> นี่แล้วผมวิธี
โอเคครับ
ปลูกมะม่วงครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม ไลโต้
ไปตบ โบเกโตโบเกโตสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับผมสามมะม่วงมาเนี่ยเดี๋ยวอีพาไปเบิ่งจาเมียนสาธิตครับวันนี้ มาเจอกันกับแผนกต่อไปนะครับผม แผนกปลูกครับ มันจะว่ามาเด้อจะฝ่ามาเด้อพ่อใหญ่ <laughs> พาเบิ่งจาเมียนครับพี่น้องมาเนี่ยแผนกปลูกครับผมลุงเบียร์ครับ อ้าวจัดจัดจาเมียนจัด สวัสดีครับพี่น้องในเวลา เดี๋ยวให้พระเอกแต่งตัวก่อน
ครับ เอาละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อ่า
มื้อนี้พามาปลูกม่วงอีกครับ
ครับผมวันนี้สามเบี้ยบกม่วงครับพี่น้องครับผม
ปลูก สามมันตายครับปลูกไปแล้วครับ ที่ปลูกกันง่ายๆครับ มันลุ่มมันจ่อไปให้แล้ว
ครับผม เบี้ยนี่พ่อใหญ่เอามาแล้วนะครับผมเบี้ยนี่เป็น
อ่าใส่เบอร์
อาที่เห็นนี่ว่าเป็นพลาสติกด้วยครับผมเป็นพลาสติกย่อยสลายนะครับผม
ลงเลย
นี่
ตั้ง กลางมันที่มี ห้อยตอมอยู่ครับ
ครับผมเป็นมะม่วงเพิ่นตอนมาแล้วนะครับเนาะเสียบกิ่งมาแล้วนะครับ
เอาห้อย เอาตอนมา เอาห้อยตอมัน พ่นขี้ดินพ่อ
ห้อยตัวพ่นฉีดินมาท่านพี่น้องครับผม
ไม่ต้องอย่าถมไว้ห้อยตัวมันนะครับ มันกี่แตกออกมา ไป
ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับผมนี่ว่าเมียนเพิ่น สาธิตการปลูกเด้มื้อนี้
ใส่ไป
ซุ่มที่ปลูกไว้นี่ก็อายุกับสองปีกว่าสิเข้าสามปีครับผม <laughs> ปีนี้เขาแต่ว่าปลูกใหม่อีกน้ำก้นมาสามใหม่บัดนี้
มันสามมันสาม สามไปเรื่อยครับมันตายครับมันไม่ได้จ่อหลุม หลุมมันน้อย
สามพร้อมอ่า ปลูกอัน
ปลูกไม้พร้อมครับ
ไม้พร้อมครับผมอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็มีประมาณสิบไร่แหละพี่น้อง
ก็ต้นเนาะ
ครับผม บาเมนก็เป็นพลขับรถไถผมนะครับผมมา เคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับผมเบียร์บกม่วงครับผมไล่สามเบาขวัญก็ไล่ย้ายสีไก่นะครับใส่รวมนี่
เสร็จแล้วพี่น้อง
อ๋อจ่าเมนว่าเรียบร้อยดึงไปดึงไปใส่ ยังไงว่าเอาไปเขาติดต้นเลยท่าน นี่แหละครับผมพี่น้องปลูกมะม่วงอิสราเอลครับผมบ่ยากครับพี่น้องที่แรงงานที่ไอซี่มาโดยครับผมนี่ แค่ปลูกต้นมะม่วงมันจะไปยากอะไรเป็นเลย งานว่าครับผม
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวพ่อชาร์จต่อไปครับพี่น้องครับผม ตอนนี้เบรก คัด ปลูกมะม่วงกันพี่น้องวันนี้มาปลูกมะม่วงกันนะครับผม ปลูกมะม่วงใช้ดินทรายครับ จะเป็นปลูก
นี่
เรียบร้อยครับพี่น้องเต็มสวน ปลูกซ้อมแซม เรียบร้อยแล้วครับ เต็มแล้วตอนนี้ห้าไร่สิบไร่ สองสวนกับสิบไร่พอดี สองปีกับเริ่มต้น ได้เวลาอีกแล้วพี่น้องเขาบ้าน อีกสิบห้านาที เบิ่งพญายนายกต่อ ไปน้ำปลูกอะโวคาโดกัน
กันไกลเหรอพ่อมีกันไกลอยู่น่ะ เห็นปะ กันไกลอยู่เพื่อนมานั่งอยู่นะ แม่นอยู่ว่าเรื่องนี้
แตกยอดดีขนาดพี่น้องอย่าลืมนะครับเนี่ย ตัดออกครับที่บ้านหนุ่มไทยปลูกสองต้นตัดออกแตกดีค่ะคือกัน โอเคครับผม ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ